สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โดยคุณครูใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำการเรียนกันในเรื่องของ ส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ซึ่งจากคาบที่แล้วนะคะ เราได้ทำการทดลองกันแล้วก็สำรวจนะคะเกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆเนี่ยว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ โดยดอกแรกเนี่ยเราจะทำการมาทบทวนให้นักเรียนทุกคนได้ดูกันนะคะ ดอกแรกจะเป็นดอกชบานะคะ พบว่ามีทั้งกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ต่อไปเป็นดอกแค ก็พบว่ามีส่วนประกอบของดอกครบส่วนนะคะ ดอกตำลึง จากการทดลองเนี่ยพบว่าไม่พบเกสรเพศเมีย ค่ะ ต่อไปดอกต้อยติ่งนี่ องค์ประกอบของดอกไม้ครบส่วนนะคะ และดอกมะละกอก็มีครบนะคะ จากการทดลองที่แล้วนะคะ พบว่า ส่วนประกอบหลักของดอกไม้เนี่ยนะคะ จะประกอบไปด้วย กลีบดอกกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ แต่เรายังไม่ทราบว่าหน้าที่ของแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรกัน ซึ่งวันนี้เราจะทำการศึกษากันนะคะ โดยคุณครูจะมี กิจกรรมให้ทำนะคะ โดยเราจะต้องมีการอ่านข้อมูลร่วมกันอธิบายหน้าที่ของส่วนต่างๆนะคะ โดยคุณครูจะมีใบงานและใบความ ให้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของใบงาน ให้เราทำการวาดแผนผังลงไปเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะทำการศึกษาใบความรู้เรื่องส่วนประกอบของดอกกันนะคะ สำหรับดอกไม้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีมากมายหลายสายพันธุ์ แล้วก็มี สันรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะโดยทั่วไปเนี่ยโดยทั่วไปของดอกเนี่ยนะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด4ส่วนหลักๆ คือกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเกสรนะคะ ในส่วนของต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วยด้านล่างสุด ว่าฐานรองดอกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วน เลี้ยง โดยส่วนต่อมาจะเป็นเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักก็คือจะเป็นอับเรนูและก้านชูเรนู ส่วนต่อมาจะเป็นเกสรเพศเมียนะคะ ภายในด้านบนสุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยยอดของเกสรเพศเมีย ก้านของเกสรเพศเมีย รังไข่ โดยที่ภายในรังไข่ก็จะประกอบไปด้วยออวุ้นนั่นเองค่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้ สารที่สวยงามก็จะเป็นตัวของกลีบดอกนะคะ ต่อไปเรามารู้หน้าที่ของเขากันดีกว่าค่ะ ตัวของกลีบเลี้ยงเนี่ยนะคะที่อยู่ด้านล่างของดอก ภาพที่1นะคะจะทำหน้าที่ในการป้องกันดอกที่มีลักษณะตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายแก่ดอกนั่นเอง ต่อมาลักษณะของกลีบดอกนะคะทำหน้าที่ในการล่อแมลง ช่วยให้เกิดการถ่ายเรณูขึ้น สังเกตได้ว่าดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมาเกสรเพศผู้ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือที่เรียกว่าสเปิร์มค่ะซึ่งประกอบไปด้วยก้านชูเรนู อับเรนู ภายในเรนูเนี่ยก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้อยู่ด้านในนั่นเองค่ะ โดยต่อไปเกสรเพศเมียนะคะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเซลล์ไข่ซึ่งประกอบไปด้วยยอดเกสรเพศเมียก้านเกสรเพศเมียและรังไข่ ซึ่งภายในรังไข่เนี่ยก็จะมีออวุลและภายในออวุลก็จะมีการสร้างเซลล์ เพศเมีย โดยที่เราศึกษากันมาแล้วเกี่ยวกับหน้าที่นะคะเราลองมาทบทวนความรู้เดิมกันดีกว่าว่าส่วนประกอบที่สำคัญของดอกเนี่ยเราจะมีการจัดเรียง บนฐานอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วก็คือถ้าไล่จากด้านนอกก็จะกลายเป็น กี เพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะซึ่ง ดอกที่ครบส่วนแบบนี้ จะทำให้เกิดการสืบพันธุ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของ ตัวที่ ส่วนนะคะก็คือจะเป็นขานั่นเอง ต่อไปนะคะส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ซึ่ง อาจจะไม่ใช่ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะแต่ว่า หลายๆดอก การ เพิ่มเข้ามานะคะก็คือจะเรียกว่าริ้วประดับนั่นเองจะอยู่ด้านล่างนั่นเอง จากกิจกรรมที่เราทำการเรียนมาในวันนี้นะคะก็พอจะสรุปได้ว่า ดอกไม้แต่ละส่วนเนี่ยจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ โดยที่กลีบเลี้ยงจะมีหน้าที่ในการหุ้มดอกที่ เพื่อป้องกันอันตรายกลีบดอกมีหน้าที่ในการล่อแมลงให้มาผสมเกสรเพศผู้มีหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศ เกสรเพศก็ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศ นะคะสำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนเรื่อง หน้าที่ของ ส่วนประกอบของดอกไม้ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ไว้พบกันภาพหน้านะคะ ค่ะ